สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทดร้์จะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี2026นั่นก็คือซาเบรุนใหม่ล่าสุดรถถังที่ถูกพัฒนาให้มีความคล่องตัวสูงประสิทธิภาพในการรบที่โดดเด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกอัปเกรดมาแบบจัดเต็มซาเบร2026ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการโจมตีเชิงลึกหรือการสนับสนุนทางยุทธวิธีตัวถังของซาเบร์ทำจากเหล็กผสมเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูง แต่มีน้ำหนักเบาวกว่ารุ่นเดิมถึง1 5บหาทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นโดยไม่ลดทอนความปลอดภัยของลูกเรือเครื่องยนต์ที่ติดตั้งมากับซาเว่2026เป็นแบบดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงถึง1,200แรงม้าพร้อมระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ทำให้สามารถปฏิบัติการในอุณหภูมิสูงได้ดียิ่งขึ้นความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ75กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถไต่เนินชันได้ถึง60องศาเรียกได้ว่าไม่ว่าจะภูมิประเเทศแบบไหนก็อาอยู่ ในส่วนของระบบช่วงล่างซเบเร2026ได้รับการปรับจูนใหม่ทั้งหมดระบบการสะเทือนแบบไฮดรอลิมติกที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการเคลื่อนที่บนพื้นที่ค,ครุกคะช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ความสามารถในการลุยน้ำแบบไม่ต้องเตรียมการล่วงหน้าก็ยังคงอยู่โดยสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง1.2เมตรอย่างไม่มีปัญหาจุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้ซเบเร2สองแตกต่างจากรถถังทั่วไปก็คือระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวดต,ต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะถึงตัวรถด้วยการยิงสัญญาณรบกวนหรืออุปกรณ์สกัดการอัตโนมัติพร้อมทั้งระบบป้องกันแบบพาสซีฟอาเมอร์ที่ใช้วัสดุหลายชั้นในการหยุดซับแรงระเบิดอาวุธหลักของซับเรยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด105มิลลิเมตรรุ่นปรับปรุงพิเศษที่มีความแม่นยำสูงสามารถยิง,รงกระสุนเจาะกระรอกรุ่นใหม่ได้หลากหลายแบบรวมถึงกระสุนสมาร์ทที่มีระบบนำวิถีในตัวนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด7.62ม mm. ิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด12.7ม mm. ิลลิเมตรบนหลังคาสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและศัตรูระยะประชิดระบบควบคุมการยิงในซ a บเร่2 0 2 6เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกล้องอินฟราเรดกล้องเทอร์โมอนไลน์ an, และเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายในทุกทิศทางทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายการเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆก็สามารถทำได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบเครือข่ายกลางของกองทัพ ภายในรถมีการจัดวางตำแหน่งลูกเรืออย่างลงตัวผู้บังคับการคลขับและคนยิงมีหน้าจอควบคุมส่วนตัวพร้อมระบบช่วยเหลืออัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีภัยเข้ามาใกล้ตัวรถยังมีระบบปรับอากาศแบบใหม่ที่ทำงานเนียบกว่าเดิมและสามารถรองอากาศจากเชื้อโรคหรือสารเคมีในสนามรบได้ด้วยนอกจากความสามารถในการรบแล้วซาเร2 0 2 6ยังเน้นเรื่องความอยู่รอดของลูกเรือโดยเฉพาะ มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน360องศาและเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงระเบิดใต้ท้องรถถ้ามีแรงกระแทกหรือกับระเบิดใต้ตัวรถระบบจะสั่งการให้บอกพลขับลอยตัวทันทีเพื่อลดแรงกระแทกและช่วยรักษาชีวิตลูกเรือเรื่องการซ่อมบำรุงซาเร2026ก็ถือว่าทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยระบบวิเคราะห์ความเสียหายอัตโนมัติผ่านคอมพิวเตอร์ภายในสามารถรายงานจุดที่ต้องซ่อมให้ช่างทราบทันที ลดเวลาในการตรวจสอบและยังมีชิ้นส่วนสำรองที่ติดตั้งไว้ในรถบางส่วนเพื่อใช้งานฉุกเฉินในสนามรบและที่สำคัญที่สุดคือราคาต่อคันของ s a เบ e ร0 2 6ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธ,ธิภาพและเทคโนโลยีที่ได้มีรายงานว่าประเทศในอาเซียนหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจที่จะจัดซื้อเข้าประจำการเพื่อเสริมกำลังรบของตนเอง จากการทดสอบภาคสนามล่าสุดในประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายซาเร่2026สามารถผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นป่าทึบภูเขาสูงหรือพื้นที่ชุ่มน้ำการเคลื่อนที่รวดเร็วการยิงที่แม่นยำและระบบป้องกันที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังเบาที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถถังยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความเร็วความแรงและความปลอดภัยซาเร่2026คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากด like, กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยร้าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับรถถังรุ่นถัดไปที่จะมารีวิวกันแบบจัดเต็มเหมือนเดิมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ